หมายเลข 23เฟรนช์ฟรายธัญชนกมูลนินตาค่ะ
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในปีนี้ Miss Thailand World 2015 แต่เชื่อหรือไม่ แทบจะไม่มีใครอ่านชื่อเธอถูกเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แชมป์สวัสดีค่ะค่ะ
คุณชื่อยาก คือตอนแรกคนทั้งประเทศตอนนี้ คิดว่าคุณชอบกินเฟรนช์ฟราย
ค่ะใช่จะถามว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบเฟรนช์ฟรายหรือเปล่า
ซึ่งเป็นชื่อที่แปลกมาก
จริงๆชื่อ Fine Day ค่ะ Fine ที่แปลว่าดีนะคะ Day ก็วันวันดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชื่อเธอจริงๆคือวันดีๆ
คือเพื่อนเขาไม่ชอบเรียก Fine Day
ผมรู้แล้วผมต้อง
เขาเรียก Fine
อ๋อ
<laughs> หนูก็เลยเปลี่ยนเป็น French Fry ตอนเรียนมปลายค่ะใช่ใช่ค่ะ
คือเปลี่ยนเป็นไฟ ก็คือฝรั่งเศส
สบายดี
สบายดี โอเคครับจากนี้ไปเวลาเรียกชื่อเขาต้องดูปากผมนะครับต้องเรียกว่าน้อง French Fine French Fine นี่พูดกับผมตลอดนะครับว่ามีเมย่าหรือว่า Miss Thailand World เมื่อปีที่แล้วเป็นไอดอลเพราะว่านอกจากสีผิวที่คล้ายกันแล้วที่สำคัญเธอเสียงดีมาก
อย่าทำให้รักได้ไหม เพราะมันยิ่งปวดใจ
ไฟน์มางานนี้ก็เอาใจช่อง 3 จัดไปร้องเพลง 3 ภาษาซะเขาบอกร้องเพลงเพราะด้วยเนี่ยเราอะ
เราคิด ร้องได้ค่ะร้องได้
ร้องอะไรไทยจีนฝรั่ง
ร้องได้หมดเลย
เฮ้ยจริงดิ
จริง
อย่าทำให้รักได้ไหม เพราะมันยิ่งปวดใจ ยิ่งเธอนั้นทำตัวดีฉันไร ยิ่งทำให้หลงรักเธอเกินไป
ฝรั่ง
There's a hero if you look inside your heart.
ตอนนี้คุณผู้ชมผมอยากฟังมากเลยเพลงจีนคุณจะร้องเพลงอะไร
ภาษาจีนเหรอคะ
我的世界又下起了细雨，你也无需有太多的言语。
ปกติคนไทยอยากขาว
อ่าใช่
ทุกคนโอ้อยากขาวอยากโน่นอยากนี่พอปีแล้วมีเมย่า
ค่ะ ค่ะ
มาวันนี้คุณก็มาตอกย้ำความเข้มอีก
ค่ะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แดดแรงมากเพราะฉะนั้นความต้องการกับความอยากเป็นมันสวนทางกันอย่างผู้ชายไทยชอบผู้หญิงขาวแต่ว่าแดดบ้านเราแรงเราจะไปดูแลตัวเองไงคะถูกไหมคะ
นี่พูดจาดีมีเหตุผล
ใช่คือหนูว่าเคยอยากขาวมาก่อนก็แบบทุกข์ใจว่าทำไมมันไม่ขาวสักที
นี่คือธรรมชาติของเธอเลย
ของหนูจริงๆไม่เกี่ยว
นี่คือไม่ใช่หลังจากไปทำกิจกรรมคือนี่ คือ natural skin color
ใช่ค่ะ yes
และนอกจากจะเป็นโอ้โหสุดยอดเด็กกิจกรรมนี่เป็นมาหมดแล้วนะครับพิธีกรนางแบบนักร้องและก็นักวิ่งอ้าวงั้นต้องซิ่งแข่ง100 เมตรกันหน่อยละ